สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา วันนี้ changhai channel จะพาทุกคนมาชมการชันไม้ริมแดนของพลายประเสริฐนะครับ การชันไม้ก็คือไม้อยู่ริมแดนครับ แล้วก็ไม้เอนไปฝั่งอีกส่วนหนึ่งของชาวบ้านครับ ถ้าเกิดว่าไม้ล้มไปตีต้นปาล์ม ไปตีต้นพร้าว ตีข้าวของผลไม้ เราก็ต้องเสียเงินครับ เพราะงั้นทำไงครับ ก็ให้พลายประเสริฐเป็นคนชันครับ ภาษาช้างเรียกว่าชันไม้ครับ นะครับ ไปดูกันครับ ลักษณะไม้หน้างานอยู่แบบนี้นะครับ เอา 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 นะครับ ดูครับ ยอดไม้ครับ โคตรเรียงยาวไปครับ ริมแดนครับ เขาเรียกว่าไม้ริมแดนครับ นะครับ เพราะฉะนั้นทำไงไม่ให้ไม้ตกมาใส่ต้นปาล์มฝั่งขวาครับ นะครับ มาดูฝีมือของพลายประเสริฐกันครับ บอล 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 ชันเอา ชันเอา บอลเอา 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 ชันเอา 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 บอลเอา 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 ครับ ก็เครื่องเลื่อยก็จะบากตั้งไว้ครับ แล้วก็ให้ช้างไปชันครับ บอลเอา บอลลูก บอลเอา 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 ชัน บอลเอา บอล เออ เอา บอลเอา บอล บอลเอา บอล บอลเอา บอลเอา บอล บอลเอา บอล บอล เอา บอลเอา บอล บอลเอา บอล อุ้ย บอลเอา บอล ชันบอลเอา ขวาไปชัน ขวาไปชัน บอล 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 ขวาบอล บอล มัวแต่กิน บอล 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 การชันไม้ของช้างครับ การทำไม้ยางวิถีชีวิตของช้างภาคใต้ครับ อุตสาหกรรมไม้ยางพาราครับ